กิโลเขาฮอนแล้ว
จักโลกอ่ะ
มีผู้มีผาเลย
หกกิโล
อีกหกกิโลฮอดโขงเจียมพี่น้อง
อุทยานแห่งชาติผาแต้มเดี่ยวนี่สิบสี่กิโลนี่
โอ้เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่เนาะเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็สิเป็นผาแต้มเด้อพี่น้องสิบสี่โล
นี่ว่า
นะ
วัดป่าผู้ปังก็อยู่นี่เห็นบ่มองพญานาคกันวัดป่าผู้ปังแมน
โอ้นี่ก็แม่นวัดปากป้องวัดภู
วัดป่าผู้ปังแหม
วัดป่าภูปัง
ดังๆนี่แหมวัดพญานาคยังแหม
อื ม โอ้มีแต่แหล่งท่องเที่ยวด้วยพี่น้องมาแถวนี้
มองโอ้แรงท่องเที่ยวมองสวยงามตั้งไหน
เขมราชไปนี่เขมราช
แค่เวลาก็ไปนี่แล้วลัดออกผาแต้มไปนี่แหละ
นี่ว่ามองแยกไปเก็บมาละ
ไอ้สีเมืองใหม่
แม่นครับ
นี่เขาสีเมืองใหม่บ่นี่
อืมบอกว่าสีมึงไปเขาเลยมาแล้ว
แม่นบ่โอ้เลยมาแล้วเนาะ
ยังแต่สิไปช่องเมฆกับพี่น้องเลย
ไอ้นี่พิบูลพิบูลสามสิบเจ็ด
มาแบบงมเศร้า สีมึงไปเขาบ่ได้เลี้ยวไปได้เขาตรงมาพี่ตรงมาโขงเจียมไปเลย
โอ้เมียนเนาะ
ถนนสวยครับมานานี่โอ้ย จักอีไทยยังไงพี่เห็นน้องเบิ้งเทียสิฮอดจุดหมายจุดหมายก็จักอยู่หม่องไหนไปเรื่อยๆครับ
มาหล่อมาหล่อ
จุดหมายเขาหม่องไหนก่อน อันไหนก่อนตลาดบ้านด่านบ่เหรอ
ด้านบันดาล
ตลาดบ้านด่านพี่น้องแต่ว่าก่อนที่ฮอดจุดหมายโอ้ยเขาเบิ่งระยะไอ้ วิวงามๆสวยๆงามๆระหว่างทางครับ
มาเบิ่งวิววิวระหว่างทาง
แมนครับ
วิวระหว่างการเดินทาง
พ่อเฮ็ดกับทายเฮ็ด
วิวสวยเลยยังน้อยเห็นเป็นผาภูเขาผู้ใหญ่ เจ้าจะฝ่าไปคนเดียวตลาดเขาจะเดือดกัน
มั่วตาทายวิวอยู่ดีตลาดสิไหว้ก่อนเพิ่นว่าคุณนะพี่น้องเห็นบอกโอ้ยข้างหลังจางๆคุณนะ
หกหกกิโลประมาณ
ภูเขางามครับโอ้ยอาจสิสั่นแน่จังหน่อยเด้อเริ่มปวดแขนแล้วครับ
บ่สันบ่สัน
คนนี่แล้วเริ่มปวดแขนแล้ว
วิวสวยวิวสวยวิวภูเขาเลย
วิวสวยครับพูนเป็นสีจางๆเงินเข้มๆพุ่นเนาะภูเขา สวยงามมาก
เขาออกลงไปหนีแห้งสีข้างแห้งสีงามข้างกระเบิง
เออบรรยากาศสวยๆงามๆ
ทางลงไปนี่สิไป ลงสองหินนะมันจะเป็นสองหิน มองเขาเจ้าหาเห็ด
ไปเรื่อยๆยาวๆคือเก่าแหละครับ กี่ขั้นตัด อืม งามนี่มันก็งามแล้ว
ยามไปใส่กับเคี้ยวไปเบิดเลย
แม่นเขียวสบายหูสบายตาสวยงาม อืมบ่เคยมาจักเทื่อเลยนี่ทางนี่
บ่
ครั้งแรกเลยเด้อพี่น้องย่างมากก็มาฮอดแค่แยกไอ้สีเมืองใหม่น่ะบ่เคยเลยมาพี่จักเทื่อ
ถนนก็ดีเด้ทางนี้
โอ้สวยงามสวยงาม ที่เพิ่นว่าผาสั้นผาสั้นก็บ่แม่นมาทางนี้บ่
ผาสั้นมันอยู่โพไส้
โอ้ บ่ได้มาไกลปานนี้เนาะซั่นเนาะ
ผาสั้นโพไส้
ผาสั้นหาดหินลอยไหลอิหยังเพิ่นน่ะแถวนั้น
ทางผีมันผาแต้มพูนทั้งหนาพูนทั้งงามภูเขาบ้น
โอ ยเบิ่งแน่พี่น้อง
โอ้ยผาสั้นอยู่ตะพูนอีไกล้
โอ ผาสั้นอยู่แถวเฮาบ่ติซั่น
แถวเฮา
เออ
แถวเขมราฐแถวสองคอนแถวอัน
สองค้อน
แถวสำโรง
โพไซพุ่นเนาะพระตาลพุ่นเนาะ
อืม
โอ้
มาแล้วโพไส้บ่แม่นนั่นนะ
ทางเฮานี่ผาแต้มแม่น้ำสองสีหมองเฮาอยู่
แม่น
ไก่
โอ้ถนนหนทางก็สวยงามครับ ไปมาสะดวกสบายแล้วแม่นสิสองเลนก็จริงแต่ว่ามันก็ดีเนาะถนนดี
ป้าป้าเขาถามสิริ จี พี เอส ใช่ไหมป้าจื้อทางลงบ่ได้
ถามสิริอีกแล้ว
ฮะ
ฮะ
สีทางลงใส่ก่อน
ตลาดไทยลาวบันดาล
แค่เนี้ยสิริมานำเฮา ถามสิริเอา
ชีวิตหัวหลานคิด
งมเศร้า งมเศร้าชาแนลว่าทีมงานงมเศร้าว่านี่
ทีมงานรอเป็นทูที
ทีมงานรอไปตัวทีมรอแบบงมเศร้าพร้อมเด้อพี่น้อง
ไปหมองได้บ่พอบ่หอดพ่อหมอง
แม่น
ไปลบบอกว่ามาหาบ่เห็นบ่บ่หอดดอกหาบ่เห็น
ไปแบบบ่มีจุดหมาย
ไปบุญบังไฟเขาเจ้าเขาเจ้าก็ จนเอาบุญบังไฟไปเสี่ยง
ตั้งใจมางานบุญบักไฟเด้อพี่น้องไปสองหม่องบ่พอบุญบักไฟจ้าหม่องก็เลยได้เลาะมาตลาดพี่เลย
ตลาดไทยลาวบ้านด่าน
อันนี้บ่หวานบ่หมานบุญบังไฟดอกมัน
เอ่อไทยลาวบ้านด่านพุ่นนะจังไดมันก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพาพี่น้องเบิ่งพุ่นนะโอ้ยงามอีหลี
ตลาดไทยลาวบ้านด่าน
สวยงามสวยงาม สีเขียวต้นไม้ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าโอ้ยงามหลายพุ่นนะ
ตลาดไทยลาวบ้านด่าน
หืม
ออกสักวัน
อืม โอ้ยสวยงามมากพี่น้องเลย สวยงามมากลงเขาเนาะ บ่ฮู้โตเลยว่าเจ้าของขึ้นมาถึงเขาตอนใด อันนี้ถึงเด็กถึงกับทนได้ลงเขาแล้วพี่น้อง จะขึ้นมาตอนใด
แม่น้ำสองสี
งาม แม่น้ำสองสี
อันนี้ก็วัดอย่างบุญนี่
นี่มันอยู่ตรงภูด้วยนะวัดนั้นเลยอยู่ตรงภู อ๋อพี่น้อง สวยงาม โอ้สมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีหลีเนาะ
ไปทางไหนครับปะ
บ่เคยลงมาฮอดพี่จักเทื่อ
โอ้ยมันยังหาเน็ตบ่พออยู่
นี่
บ้านเน็ตบ่ทันพอยังข่อยบ่ดิ
อีกสองโลก็สิฮอดแม่น้ำสองสีแล้วเด้อ
มันสิบ่
บ่แม่นสิได้ไปแม่น้ำสองสีก่อนบ่ต้นนานี่
บ่บ่เดี๋ยวตลาดเขาสิเรียกก่อน
<laughs> ตลาดสิมาให้ก่อนเพิ่นว่า
แล้วนำผู้สาวไปก็ได้แล้วเขาจะขี่รถลงนี่ล่ะมาหลายเทื่อได้จำทางบ่ได้
ตลาดไทยลาวบ้านด่าน
สิริก็ยังบ่ทันฮู้อยู่สิริก็งงอยู่พาสิริหลงป่าหลงดงไปสิริก็งงอยู่ นั่นป้ายข้างหน้าแม่นหยังซั่นน่ะ มันสิลงไปหม้องแม่น้ำสองสีบ่นั่น
คือบ่คุ้นเนาะพัด แม่นอยู่บ่
คุณบ่ได้เคยลงมาทางนี้บ่ เบิ่งป้ายดู
พวกโขงเจียมนี่ได้หม้องนี้เลย
ของของเจียมหรือบ้านด่าน
นี่ล่ะก็โขงเจียมกับบันดาลอันเดียวกันนี่แหล้วบันดาลอำเภอโขงเจียม
เนี่ยออกไปไสแล้วขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพเด้ป้ายมีอยู่ตัว
ห้วย
บ่จื้อซะบ่
น้ำตก
โอ้ยแห้ง
ห้วยทรายใหญ่
ผู้จองหน้าง่อย
มันซักของ จักอยู่หม้องใดนั่น
โอ้ยนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเขานี่เขานี่
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
อ๋อคัน
มันแห้งหลายแยกสายตัดหลายตอนครับ
อ๋อคัน คันตรงไปพุ่นสิไปแม่น้ำสองสีพี่น้องอีกโลนึง แต่ว่านี่โอ้นี่มันตลาดเพิ่นตลาดหยังนี่
นี่แหละตลาดไทยลาวอันนี้ก็เป็นตลาดเขาเจ้า
เอ้าฮอดแล้วซะบ่นี่
ฮอดแล้ว
ห้วยแสดงว่าข้างหน้าไปหันก็สิเป็นติดโขงเลยดิซั่นน่ะ
เอาบ่ตลาดมองก็สิไปไปตลาดนัดหิมโขง
โอ้แต่ว่านี่เป็นตลาดของอัน
ตลาดบันดาล
เออบันดาลเนาะอืม
นี่เห็นบ่ผู้สาวลาวหิวนั่นหิวนี่เห็นไหมเลย้
โอ โซเฟอร์ตาดีขนาดจะเป็นสาวลาวสาวไทยแหละ
มันไปทางนี้บ่ล่ะฮะ
ห่วย บ่เคยมาเด้อจะถามเด้อบ่เคยมาเด้อ
น่าจะไม่ทั้งหนาวละ ขี่ไปหิ้มโค้งแสดงว่ามีอันหลุดนะ
แม่นล่ะสิส่งมันก็คือยังสิลงไปโขงล่ะคือพี่น้องนี่ เบิ่งจากสภาพแวดล้อมแล้ว
น่าจะแม่นนั่นล่ะ
ก็สิ แม่นน่าสิลงไปทางโขงแน่นอน
มันไม่ลงนี่บ่เหรอ
หมอ
แม่นแล้วเนาะ
ลงใส่
ลงหันแล้ว
มาโขงยังสิไปทางนั้น <laughs> พูดมันก็ต้องออกไปทางพุ่นตัวเว้ย
อันนี้สิไปใส่นี่ไฟแดงกับบ่มี
จอด <laughs>
นี่เลยเว้ย
ฮะ
พี่พี่โค้งนี่พี่
เอ้าแม่นบ่ยันเฮาอ้อมโขงมาตั้งยามใดพุ่น
แม่นบ่เนาะ
<laughs> จอดถามเพิ่นอีกก่อนแล้ว
โชเฟอร์หลงทางเลยพี่น้องเลย
บ่จื่อทาง
โอ้แม่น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 โอ้ย
นี่แหละโค้งตัวเนี่ยโอ้ย
พูดมันโค้งมาจังซี่เนาะแม่นแม่นอยู่เห็นแล้วพี่น้อง
นั่นเด้ตลาดนี่
<laughs> ว่าถูกแล้ว โอ้ฝุ่นในโค้ง
จอดใช้ตรงตลาดโอ้จอดทั้งพี่
โอ้ แม่นแล้วแม่นแล้วโอ้พี่
เอ๊ตลาดตัว
นี่ตลาด
ตลาดเพิ่น
โอ้จอดรถตัวนี้
อู้นทางพุ่นพี่น้อง ในที่สุดเราก็มาถูกจนได้ บ่ได้ถามซิริเลยซิริก็บ่ตอบให้
ทั้งทั้งที่เราเคยมาแล้วสิริ
มาแล้วแต่ไม่จือ
<laughs> เออ อ่านอนแล้วพี่น้อง นะไปเลาะน้ำกันครับผม